เด็กๆ คะ พยัญชนะ2ตัววันนี้นะคะ เป็นพยัญชนะที่มีลักษณะคล้ายกันมากเลย เวลาที่เด็กๆจะดูมันเนี่ยนะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่าตรงไหนที่เขาเหมือนกันและตรงไหนที่เขาต่างกัน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะอ่านผิดได้นะคะ ตัวแรกคือตัวนอหนู และตัวที่สองคือตัวมอม้าค่ะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ นอหนูค่ะ อุ้ยเอานอหนูนี่ก็ออกเสียงง่ายมากเลยนักเรียน ตัวนอหนูก็ออกเสียงว่า นอ นอ ลองพูดดูนะคะ นอ เอ๊คำไหนมั่งนะที่มีตัวนอหนูอยู่ อ้าวกล่าวตัวแรกเลยวิหน้าตาน่ารัก นั่นก็คือ นอหนู นอหนูค่ะ ตัวต่อมานะคะ สีขาวๆเนี่ยที่อยู่ในขวดเขาเรียกอะไรคะ อ้าวนมนั่นเอง ก็คือนอนม นอนม และคำสุดท้ายค่ะ นอนก นอนก วิธีการเขียนพยัญชนะนอหนูนะคะ เริ่มง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากหัวก่อนนะคะ หัวก็อยู่ด้านบน ตรงลงมา โค้งขึ้นไป แล้วก็เลี้ยวกลับตรงขึ้นไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยนอหนู พยัญชนะตัวต่อมา ก็คือตัวอะไรเอ่ย เอ้ามอม้าไงคะ นานมาดูซิว่ามอม้าเนี่ยเขาออกเสียงยังไงนะ มอม้าออกเสียงง่ายๆเหมือนกัน ออกเสียงว่ามอ มอ อุ้ยเสียงเหมือนวัวร้องเลยเนาะ อ้าว แล้วเด็กๆลองพูดตามครูหน่อย มอ มอ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะมอม้านะคะ มีคำใดบ้างนะ ไปดูเร็ว คำแรกค่ะ มอม้า มอม้า คำที่สอง มอมด มอมด คำสุดท้าย อุ้ยหน้าตาน่ารักจังเลย มอแมว มอแมว วิธีการเขียนพยัญชนะมอม้านะคะ เราก็เริ่มจากหัวค่ะ ตรงลงมา โค้งไปด้านหน้า เลยลงมาด้านหลัง แล้วก็ตรงขึ้นไปค่ะ